โอกาสต่อไปนี้ เป็นเวลาที่เราจะได้นั่งสมาธิ เพื่อปฏิบัติ ทำให้เกิด คุณธรรมขึ้นภายในจิต ขอให้ทุกคน จงตั้งจิตให้แน่วแน่ ว่าบัดนี้ ฉันจะปฏิบัติสมาธิ ให้ดวงจิตของฉันเป็นสมาธิสติภวังค์ ฉันจะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่าพุทโธ ระลึกถึงคุณของพระธรรมว่าธัมโม ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ว่าสังโฆ พระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมก็ดี พระสงฆ์ก็ดี อยู่ที่จิตของฉัน ฉันจะกำหนดสติสำรวมเอาจิตของฉัน แล้วจะให้ คำว่าพุทโธ เพียงคำเดียว เป็นสื่อนำจิตของฉันให้เข้าไปสู่ความสงบเป็นสมาธิสติภวังค์ พยายามนึกพุทโธพุทโธไว้ที่จิต หน้าที่ของเราเพียงแต่นึกพุทโธเพียงอย่างเดียว หรือถ้าหากว่าใคร เคยภาวนาสัมมาอรหังยุบหนอพองหนอ ก็ให้เอาตามที่ตนเคยตนชำนิชำนาญมาแล้ว เพราะว่าพุทโธก็ดีสัมมาอรหังก็ดียุบหนอพองหนอก็ดี เป็นแต่เพียงคำพูดที่เราจะมาบริกรรมภาวนา ให้จิตของเราสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ ในเมื่อเรานึกบริกรรมภาวนาเรื่อยไป ด้วยจิต ที่สบาย เราไม่บังคับจิต เราไม่ข่มจิต เราไม่คิดว่าเมื่อไรจิตจะสงบ เราไม่คิดว่าเมื่อไรเราจะรู้จะเห็น ไม่ต้องไปคิดทั้งนั้น หน้าที่ของเราเพียงแต่ว่า ตั้งจิตให้มีสติแน่วแน่ นึกบริกรรมภาวนาเพียงแค่ในใจเท่านั้น ความสงบหรือไม่สงบ ความรู้ความเห็นจะมีหรือไม่มี ให้เป็นหน้าที่ของจิต ในเมื่อจิตเขาสงบจริงๆแล้ว เขาจะเกิดพลังงานและมีความรู้ความเห็นขึ้นมาเอง ดังนั้นณบัดนี้ ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจให้แน่วแน่ ว่าเราจะปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เกิดผลเกิดประโยชน์ แก่จิตใจของเราอย่างแท้จริง เราต้องอาศัยความอดทนและความจริงใจ ความอดทนและความจริงใจเนี่ย จะทำให้จิตของเราเกิดมีพลังงาน เมื่อจิตของเรามีพลังงานมีสมาธิตั้งมั่นมีสติสัมปชัญญะรู้พร้อม คำบริกรรมภาวนาที่เรานึกอยู่มันจะหายไป ยังเหลือจิตที่สงบนิ่ง บางทีก็ไปนิ่งอยู่เฉยๆไม่นึกไม่คิดอะไร บางทีก็สงบนิ่งแล้วเกิดสว่าง มีปีติมีความสุข จะทำให้รู้สึกว่ากายก็เบาจิตก็เบา มันเบาสบายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หายเหน็ดหายเหนื่อยหายเมื่อยหายมึน ร่างกายก็ปลอดโปร่งสมองก็ปลอดโปร่ง มันเบาสบายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าจิตของผู้ใดเป็นอย่างนี้แสดงว่าจิตเข้าสู่สมาธิแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังเป็นสมาธิอ่อนๆ ก็ให้เราประคับประคองจิตของเราให้อยู่เฉยๆ ระวังอย่าให้เกิดเอะใจหรือตกใจขึ้นมา ถ้าหากจิตของเราค่อยสงบลงไปทีละน้อยละน้อยเราจะไม่ตกใจ แต่ถ้าหากว่าอยู่ๆมันกระโดดวูบลงไปเราจะเกิดความตกใจ ถ้ามันวูบลงไปแล้วเราไม่ตกใจมันจะหยุดนิ่ง พอนิ่งแล้วถ้าหากว่ามันขาดสติสติยังอ่อนมันก็กลายเป็นความหลับคือนอนหลับอย่างธรรมดา แต่ถ้าสติของเราตามรู้ทัน จิตของเราจะรู้สึกแจ่มแจ่มกระยิมกระยิม บางทีก็มีความสว่างไสว ในตอนนี้จิตของเราอาจจะนิ่งว่างอยู่เฉยๆ เมื่อมันนิ่งว่างอยู่เฉยๆผู้ปฏิบัติก็รู้อยู่เฉยๆ ในตอนนี้สมาธิของเรากำลังเริ่มจะเป็นเองตามธรรมชาติของสมาธิ พยายามอย่าไปสร้างความคิดอะไรแทรกแซงขึ้นมา ให้กำหนดรู้อยู่ในที ถ้าระวังไม่ให้เกิดความตั้งใจจะกำหนดรู้แต่ปล่อยให้รู้อยู่ในทีได้เป็นดี ในช่วงนี้ถ้าเราตั้งใจขึ้นมาปั๊บสมาธิมันจะถอน แม้จะเกิดเอะใจสมาธิมันก็ถอน เพราะฉะนั้นควรจะประคับประคองจิตของเราไว้ให้ดี ให้มันรู้อยู่เห็นอยู่ในที อันนี้เป็นจุดเริ่มของสมาธิ แล้วอีกจุดหนึ่ง ที่ทำให้เรารู้สึก จะทำให้เรารู้สึกตกใจ อีตอนสมาธิมันลึกลงไปละเอียดลงไปละเอียดลงไป เราจะรู้สึกว่าเหมือนกับ ลมหายใจจะไม่มี เหมือนกับ จะหยุดหายใจ ในตอนนี้ก็จะทำให้เราเกิดเอะใจและตกใจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากว่าเราประคับประคองจิตเพียงแต่รู้อยู่เฉยๆไม่ให้เกิดเอะใจหรือตกใจสมาธิมันจะยั้งอยู่ได้นานแล้วจะไม่ถอนจากสมาธิ ทีนี้ถ้าจิตของเราสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีสมาธิมั่นคง ทางไปของจิต ทางใหญ่ๆมันจะมีทางไปสองทาง ทางหนึ่งจิตสงบนิ่งว่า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 งไป ความรู้ต่างๆไม่เกิดขึ้น แต่จิตของเราจะมีความรู้อยู่เฉพาะในจิตเท่านั้น บางทีมันว่างจนกระทั่งร่างกายตัวตนหาย มีแต่จิตดวงเดียวนิ่งสว่างไสวอยู่ พอมาถึงตอนนี้แล้ว สัญญาเจตนาที่เราจะประคับประคองจิตมันหมดไป ยังเหลือแต่สมาธิที่เป็นเองตามธรรมชาติของสมาธิ สมาธิที่จิตสงบนิ่งว่างว่างเรื่อยไปจนกระทั่งร่างกายตัวตนหาย อันนี้เรียกว่าสมาธิในฌานสมาบัติ ถึงแม้ว่าจะไม่เกิดภูมิความรู้อะไรก็ตาม แต่ก็เป็นฐานสร้างพลังจิต ทำให้จิตของเรามั่นคง ทำให้สติสัมปชัญญะของเราเข้มแข็ง เมื่อออกจากสมาธิมาแล้วเรานึกถึงสิ่งใด ความรู้สึกในจิตของเรามันจะแน่วแน่ เพราะอาศัยพลังที่เกิดจากจิตที่สงบนิ่ง สว่างรู้ตื่นเบิกบานเป็นเหตุเป็นปัจจัย พองั้นแม้ว่าจิตของเราจะสงบได้เพียงแค่สมถกรรมฐาน ไม่เกิดภูมิความรู้ก็ตามที แต่ผลที่เราจะพึงได้ ก็คือทำให้จิตของเรามีความมั่นคงซึ่งเรียกว่าสมาธิ แล้วก็มีสติสัมปชัญญะรู้เตรียมพร้อมอยู่ที่จิต เพียงแค่นี้ก็ได้ชื่อว่าจิตของเรากลายเป็นจิตพุทธะ เมื่อจิตมีสติเตรียมพร้อมอยู่จิตก็เป็นผู้รู้ คือรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา จิตก็เป็นผู้ตื่นคือตื่นได้แก่เตรียมพร้อมที่จะรับสถานการณ์ตลอดเวลา แล้วก็เป็นผู้เบิกบานเพราะจิตของเรามีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ไม่สะทกสะท้านต่อเหตุการณ์ทั้งปวง ยิ้มรับสถานการณ์ได้อย่างคล่องตัว และด้วยความแกล้วกล้าอาถรรพ์ จึงเป็นจิตพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อันนี้ทางหนึ่งซึ่งจิตสมาธิจะพึงเป็นไป และอีกทางหนึ่งเมื่อจิตสงบนิ่งว่างลงไปแล้ว จิตจะไปยับยั้งอยู่เพียงชั่วขณะหนึ่ง แล้วมันจะเกิดความรู้ความคิดผุดขึ้นมา ถ้าจิตมีพลังแก่กล้า ความคิดความรู้มันจะผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาผุดขึ้นมา เหมือนกับน้ำพุ เมื่อเหตุการณ์อย่างนี้บังเกิดขึ้นกับจิตของท่านผู้ใด ท่านผู้นั้นควรจะกำหนดสติรู้จิตเฉยอยู่เท่านั้น อย่าไปสำคัญมั่นหมายเกี่ยวกับความรู้ความคิดที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไปสร้างความคิดอะไรขึ้นมาแทรกแซง ปล่อยให้จิตของเราเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะมีความเข้มแข็งขึ้นสมาธิมั่นคงขึ้น ไปในบางช่วงจิตของเราอาจจะแยกเป็นสามมิติ มิติหนึ่งคิดอยู่ไม่หยุดยั้ง อีกมิติหนึ่งเฝ้าดู ถ้ากายยังปรากฏอยู่อีกมิติหนึ่งจะนิ่งเฉยอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย จิตตัวที่คิดไม่หยุด อันนั้นเป็นจิตเหนือสำนึก แต่ว่าตัวที่จ้องมองดูอยู่นั้น เป็นจิตพุทธะผู้รู้ ได้แก่ตัวเจตสิก คือสติสัมปชัญญะที่รู้เตรียมพร้อมอยู่ ส่วนตัวที่นิ่งเฉยอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย เป็นจิตใต้สำนึกตัวคอยเก็บผลงาน เมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ปฏิบัติปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึก เขาดำเนินไปตามคันรองของสมาธิ สติสัมปชัญญะกำหนดตามรู้ไปทุกระยะระยะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้ตั้งใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเองโดยอัตโนมัติ ความคิดก็เกิดขึ้นเอง สติตัวที่เฝ้าดูก็เป็นเอง สมาธิตัวจิตมั่นคงก็เป็นเอง แล้วจิตมีสติรู้อยู่ที่จิต อันนี้ก็เรียกว่าจิตเป็นหนึ่งคือเอกัคคตาอยู่กับอารมณ์ในปัจจุบันคือความคิดที่เกิดขึ้นดับไป เมื่อจิตมีพลังแก่กล้า สงบละเอียดลงไป จนกระทั่งรู้สึกว่ากายค่อยจางไปจางไปจางไป ความเบากายเบาใจ กายเบาจิตเบาก็ปรากฏขึ้น แล้วในที่สุดร่างกายหายไป จะยังเหลือแต่จิตนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน สภาวะอันเป็นความคิด จะเปลี่ยนแปลงเป็นสภาวะอันหนึ่ง ซึ่งบางทีเหมือนกับเมฆหมอกซึ่งไหลผ่านไปแล้วก็ผ่านไป บางทีก็แสดงอาการมาวนรอบจิตอยู่ตลอดเวลา แต่จิตไม่ได้หวั่นไหวต่อเหตุการณ์นั้น ทรงไว้ซึ่งความเป็นหนึ่งเป็นอิสระแก่ตัวเอง ส่วนตัวที่ มีปรากฏการณ์ให้จิตรู้ ก็จะเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป แต่จิตไม่ได้หวั่นไหวไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไร สักแต่ว่ารู้อยู่เห็นอยู่เท่านั้น เจตนาสัญญาที่จะไปสมมติบัญญัติสิ่งที่รู้เห็นว่าเป็นอะไรย่อมไม่มี ความรู้สึกว่าจิตสงบเป็นสมาธิอยู่ในขั้นนั้นขั้นนี้ก็ไม่มี ยังเหลือแต่จิตกับสิ่งที่ปรากฏการให้จิตรู้อยู่ อันนี้เป็นฐีติภูตัง ความที่จิตตั้งมั่นนิ่งเด่น ไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ทั้งปวง เป็นจิตแท้เป็นจิตดั้งเดิม จิตดวงนี้แหละที่นักปราชญ์ท่านว่าปภัสสรมิทังภิกขเวจิตตัง จิตเป็นธรรมชาติประภัสสร คือเป็นจิตที่ สะอาด แต่ความสะอาดของจิตในขั้นนี้เปรียบเหมือนผ้าขาว ซึ่งเป็นผ้าที่สะอาดยังสามารถที่จะย้อมให้เป็นสีต่างๆได้ ในขณะที่จิตนิ่งรู้ตื่นเบิกบานอยู่อย่างนั้น ยังไม่ถอนจากสมาธิจิตก็ทรงตัวอยู่ในสภาพเช่นนั้น แต่เมื่อจิตถอนจากสมาธิมาแล้วพอสัมพันธ์กับร่างกาย ความรู้สึกที่มีกิเลส หรืออารมณ์ เป็นสิ่งรู้ของจิตก็ย่อมปรากฏขึ้น อันนี้เป็นความเป็นไปของจิตในสมาธิขั้น ที่เข้าไปสู่จิตแท้จิตดั้งเดิมของเรา เมื่อเราปฏิบัติสมาธิมาถึงจุดนี้ เราก็จะรู้ชัดเจนว่า จิตแท้จิตดั้งเดิมของเรามันเป็นอย่างนี้ คือจิตที่ไม่มีอารมณ์ ไม่ยึดในอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น มีแต่ทรงไว้ซึ่งความเป็นหนึ่งเป็นอิสระแก่ตัวเอง แม้จะมีเหตุการณ์ใดปรากฏขึ้นในจิตจิตก็ได้แต่เป็นกลางวางเฉย สิ่งที่เป็นเหตุการณ์ปรากฏขึ้นให้จิตรู้มาจากไหน ก็มาจากจิตใต้สำนึกที่มันปรุงแต่งขึ้นมา เมื่อมันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่สำคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไร จึงไม่ได้หวั่นไหวต่อเหตุการณ์นั้นๆสิ่งรู้ซึ่งเป็นอารมณ์ไม่สามารถที่จะวิ่งเข้าไปในภายในจิตได้ เพราะตอนนี้จิตมีพลังงานอย่างเข้มข้น มีอำนาจอยู่เหนือกิเลสและอารมณ์ชั่วขณะหนึ่ง อันนี้คือสมาธิขั้นละเอียดขั้นสูงสุด สมาธิในขั้นนี้แม้ว่า จะมีความรู้มีความคิดเกิดขึ้นจนกระทั่งไปถึงขั้นละเอียด จิตตั้งมั่นนิ่งเด่น รู้เห็นอารมณ์อันใดก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น ก็ยังนับว่าเป็นสมาธิที่อยู่ในขั้นสมถกรรมฐาน เพราะจิตยังไม่ได้ตัดสินใจรู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งนั้นๆ แต่ถ้าหากว่าจิตถอนจากสมาธิมาแล้วถอนพรวดพรวดพรวดมาสู่ปกติธรรมดา โดยไม่ได้ยับยั้งเพื่อพิจารณาทบทวนสิ่งที่รู้เห็นซ้ำเติมอีกทีหนึ่ง ภูมิจิตก็ได้เพียงแค่ขั้นสมถกรรมฐาน แต่ถ้าจิตถอนจากสมาธิลึกละเอียดมาพอสัมพันธ์ว่ามีร่างกายพอรู้สึกว่ามีกายเท่านั้น จิตอาจจะเกิดความรู้ขึ้นมาว่า ความคิด เป็นอาหารของจิต ความคิด เป็นการบริหารจิตให้เกิดพลังงาน ความคิด เป็นการผ่อนคลายความตึงเครียด ความคิดเป็นเครื่องหมายให้เรากำหนดรู้ว่าอะไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดดับ ความคิดนี่แหละมันมายั่วยุให้เราเกิดกิเลสและอารมณ์ แล้วก็เกิดความยินดียินร้ายเกิดสุขเกิดทุกข์ ทีนี้ถ้าจิตมาทบทวนและมาพิจารณารู้แจ้งเห็นชัดอย่างนี้ ความรู้แจ้งเห็นชัดอันนั้นเรียกว่าวิปัสสนา ทีนี้วิปัสสนามันจะเกิดขึ้น ตั้งแต่เมื่อจิตไปสงบตั้งมั่นนิ่งเด่นสว่างไสว แต่ถ้าออกมาแล้วจิตไม่รู้ ว่าจิตนั้นคืออะไรสมาธินั้นคืออะไรก็ยังเป็นสมถะ แต่ว่าถ้าจิตไปรู้ว่าอ๋อนี่หนอ จิตแท้จิตดั้งเดิมมันเป็นอย่างนี้รู้แจ้งเห็นชัดหายสงสัย เป็นวิปัสสนา จิตที่มารู้ว่า ความคิดเป็นอาหารของจิต ความคิดเป็นการบริหารจิตให้เกิดพลังงาน ความคิดเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียด ความคิด เป็นเครื่องหมายให้เรารู้ว่าอะไรไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา